คุณซีครับ ชนคนครับ
คุณ คุณคะ คุณอย่าเป็นไรนะคะคุณ คุณ คุณตื่นสิคะ คุณ คุณ คุณ
เจ้ นี่เจ้คิดอะไรของเจ้อยู่ฮะ เจ้พามันเข้าบ้านมาทำไม ถ้าเกิดว่าความจำมันเสื่อม หรือมันตายขึ้นมา เจ้จะทำยังไงฮะ หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลยนะ
หนูนา ใจเย็นก่อน คือ สมหมายอะขับรถชนเขา พี่ก็ต้องรับผิดชอบ
แล้วแต่เจ้ละกัน ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมา ฉันไม่ยุ่งด้วยนะ ฉันเตือนเจ้แล้วนะ
ที่นี่ที่ไหนอะ แล้วคุณเป็นใคร
คุณคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ที่เนี่ย บ้านฉันเองค่ะ พอดีคนขับรถฉันนะคะ เขาขับรถชนคุณได้รับบาดเจ็บ แล้วฉันไม่รู้จักบ้านคุณ ก็เลยพามาที่นี่ก่อน
นี่ แกมาอยู่บ้านฉันเนี่ย ไม่คิดจะช่วยทำอะไรเลยหรือไงฮะ กวาดบ้านให้สะอาด กวาดให้สะอาดนะ ถ้ากวาดไม่สะอาด ไม่ต้องกินข้าว เร็วสิ
หนูนา เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอจะให้เขามาทำงานบ้านได้ยังไง คุณคะ นั่งก่อนค่ะ
ฉันก็แค่ให้มันกวาดบ้าน นี่เจ๊จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เจ๊จะให้มันนั่งกินนอนกิน ไม่ช่วยเราทำอะไรเลยหรือไงฮะ
ก็เขาความจำเสื่อม เขาก็ต้องพักผ่อน
โอ๊ย ไอ้บ้านี่ เมื่อไหร่แกจะจำได้สักทีฮะ เจ๊นะเจ๊ เอาใครเข้าบ้านมาก็ไม่รู้ โคตรจะเป็นภาระเลย
หนูนา เธอพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ คนขับรถบ้านเราอ่ะ ขับรถชนเขา พี่ก็ต้องดูแลเขาจนเขาหายดี
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรนี่ ดูมันก็แข็งแรงดี ตัวอย่างกับควาย กินข้าวก็เยอะ โคตรจะสิ้นเปลืองเลย
เอาหน่าหนูนา เดี๋ยวพี่เป็นคนรับผิดชอบ แล้วก็ดูแลเขาเอง
แล้วแต่เจ้แล้วกัน ฉันไม่ยุ่งด้วยละ ฉันออกไปข้างนอกก่อน เซ็ง
คุณคะ อย่าถือสาน้องสาวฉันเลยนะคะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณน่ะ ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วนี่ยังปวดหัวอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ค่อยปวดแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณดูแลผมเป็นอย่างดี คุณไม่น่าเอาผมมาเป็นภาระของคุณเลย
คุณไม่ต้องคิดมากนะคะ ฉันเต็มใจดูแลคุณ อีกอย่าง คุณก็ไม่ใช่ภาระฉันเลยนะคะ อดทนอีกนิดนะคะ คุณหมอบอกว่าคุณน่ะสูญเสียความทรงจำแค่ชั่วคราว อีกไม่นาน ความทรงจำของคุณก็จะกลับมานะคะอ๋อส่วนเรื่องครอบครัวคุณ ฉันกำลังพยายามติดต่ออยู่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อไหร่ความทรงจำผมจะกลับมาสักที ผมอยากรู้ว่าครอบครัวของผมอยู่ที่ไหน เป็นยังไงบ้าง
ถ้างั้น เอางี้ไหมคะ คุณน่ะ ก็อยู่บ้านมาตั้งหลายเดือนแล้ว เดี๋ยววันเนี้ย ฉันจะพาคุณออกไปข้างนอก คุณคงจะเบื่อ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะจำอะไรได้บ้าง
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ออกมาเดินเล่นนอกบ้าน คุณจะได้ไม่เบื่อไงคะ แล้ว คุณรู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่บ้างไหม
ผมก็รู้สึกว่า ผมคุ้นๆกับที่นี่อยู่นะ เหมือน ผมเคยมาที่นี่
จริงเหรอคะ งั้นก็แสดงว่า ความทรงจำของคุณน่ะ เริ่มกลับมาบ้างแล้ว
ถ้าความทรงจำของผมกลับคืนมา ผมจะยังได้เจอหน้าคุณอีกไหม แล้วถ้าผมยังจำอะไรไม่ได้ คุณยังอยากจะดูแลผม เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า
ฉันก็ต้องดูแลคุณสิคะ เพราะว่า ฉันเป็นต้นเหตุ ทำให้คุณความจำเสื่อม
แต่ผมก็กลัวนะ กลัวว่า ถ้าความทรงจำของผมกลับมา ผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณอีก
เออ ฉันว่า เดี๋ยว เราไปเดินเล่นต่อดีกว่านะคะ
ที่นี่สวยมากเลยนะ คุณว่าไหม
ค่ะ สวยมาก
คุณชอบมาเดินเล่นที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันชอบมาเดินเล่นที่นี่ แล้วก็ชอบมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ค่ะ
ผมก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่เหมือนกัน เวลาที่ผมเครียดๆเวลาที่ผมเหนื่อยๆผมก็จะมาเดินเล่นที่นี่ แล้วก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้
นี่คุณพูดเหมือนกับว่า ความทรงจำของคุณกลับมาแล้ว
ความทรงจำผมกลับมาตั้งแต่2 เดือนที่แล้ว ขอบคุณนะ ที่คุณดูแลผมดีมาตลอด ขอบคุณตลอด3 เดือนที่ผ่านมา ที่คุณทำให้ผมมีความสุข แล้วก็ขอบคุณ ที่คุณทำให้ผมรู้ว่าความรักมันวิเศษแค่ไหน
นี่คุณแกล้งความจำเสื่อม แล้วคุณก็แกล้งฉันเหรอคะ
ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้บอกคุณ ผมกลัวไง กลัวว่าผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณอีก คุณเชื่อเรื่องบังเอิญ คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ที่ผ่านมา คุณเป็นคนดูแลผม แต่จากนี้ไป ขอให้ผมได้ดูแลคุณไปทั้งชีวิตได้ไหม
ค่ะ